คุณยังทำคลิปแบบนี้อยู่หรือเปล่าครับ มานั่งบอกโลกใบนี้ว่าฉันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร เพราะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มสร้างตัวตน อย่าลืมว่าเรายังไม่ใช่คนดังที่ผู้คนเขาจะมานั่งฟังแต่เรื่องของเราอย่างเดียวได้ และนี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้คลิปของคุณไม่มียอดวิว หรือว่าช่องไม่โตสักที เพราะคุณกำลังทำคอนเทนต์เพื่อเล่าในสิ่งที่ตัวเองอยากเล่า ไม่ใช่เล่าในสิ่งที่คนดูเขาอยากฟัง เพราะการสร้างตัวตนให้โดดเด่นนั้น ไม่ใช่แค่การมาทำเนื้อหาให้น่าสนใจ หรือแค่ให้ความบันเทิงเท่านั้น แต่สิ่งที่ควรเน้นก็คือการมีส่วนร่วมของผู้ชมอย่างต่อเนื่อง เช่น ถ้าตอนนี้คุณมีบ้านหลังใหญ่ หรือมีรถซุปเปอร์คาร์ แทนที่คุณจะมาทำคลิปบอกว่าบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่ หรือรถซุปเปอร์คาร์ราคาเท่าไหร่ ให้คุณทำคลิปแชร์ประสบการณ์ของตัวเองว่ากว่าที่คุณจะมีบ้านหลังใหญ่ กว่าที่คุณจะมีรถซุปเปอร์คาร์ หรือกว่าที่คุณจะมีวันนี้คุณผ่านอะไรมาบ้าง เพราะคลิปแบบนี้จะช่วยสร้างการมีส่วนร่วมได้อย่างดี เพราะคุณกำลังสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ชมรู้สึกว่าเขาก็สามารถที่จะทำอย่างคุณได้ผมอยากจะให้พวกเราลองนึกดูดีๆนะครับว่าช่องที่พวกเรากำลังติดตามและตามดูคลิปเขาอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่องสอนทำอาหารก็ดี หรือว่าช่องกินเที่ยวก็ดี บางทีเราอาจจะไม่ใช่แค่ชอบที่เขาให้สูตรอาหาร หรือว่าความบันเทิงที่เขาให้อย่างเดียว บางทีเราอาจจะชอบเรื่องราว หรือว่าประสบการณ์ของเจ้าของช่องนั้นก็เป็นได้นะครับดังนั้นการทำคลิปตามความต้องการของคนดูหรือว่าเล่าในสิ่งที่คนดูเขาอยากฟัง จะเป็นการเพิ่มยอดวิวยอดผู้ติดตาม และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการมีส่วนร่วมหรือ engagement นั่นเอง และมันยังเป็นการกระตุ้นให้ผู้คนรู้สึกว่าอยากจะแชร์คลิปของคุณต่อ การที่คุณทำคลิปแล้วสามารถจูงใจให้ผู้ชมเขารู้สึกว่าอยากจะแชร์ต่อ นั่นเป็นการการันตีว่าคลิปของคุณมีคุณภาพนั่นเองครับฉะนั้นถ้าอยากประสบความสำเร็จในการสร้างตัวตน คุณควรจะทำคลิปตามความต้องการของคนดู หรือว่าเล่าในสิ่งที่คนดูเขาอยากจะฟัง และเน้นสร้างการมีส่วนร่วมหรือว่า engagement เพื่อสร้างความประทับใจให้คนดูในระยะยาวนะครับ